สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง aomchannel thai ค่ะ เราก็ยังอยู่กับการแจกเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะแจกทั้งหมด เจ็ด รหัสนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนกดรหัสก็อย่าลืมเช็คเงินในซิมนะคะ เพื่อป้องกันการถูกหักเงินนะคะ ค่ะ เริ่มกันที่รหัสแรกเลยนะคะ ดอกจัน แปด ห้า ศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน แปด ห้า ศูนย์ ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สิบ กิก ระยะการใช้งาน เจ็ด วันค่ะ รหัสตัวที่สองค่ะ ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สอง กิก ระยะการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ อันนี้จะเป็นของพม่าแต่เราก็สามารถใช้ได้นะคะ ค่ะ ตัวที่สาม ดอกจัน เก้า ศูนย์ ศูนย์ ดอกจัน สาม เก้า ห้า แปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน เก้า ศูนย์ ศูนย์ ดอกจัน สาม เก้า ห้า แปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สอง กิก ระยะการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ตัวที่สี่ ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิก ระยะการใช้งาน สามสิบ วันค่ะ ตัวถัดไปนะคะ ตัวที่ห้า ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน เก้า สาม ห้า ดอกจัน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ระยะการใช้งาน หนึ่ง วันค่ะ ตัวถัดไปตัวที่หก ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี ระยะการใช้งาน หนึ่ง วันค่ะ ตัวถัดไปตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน สอง สอง สาม สาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดอกจัน แปด เจ็ด แปด ดอกจัน สอง สอง สาม สาม สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่ง กิก ระยะการใช้งาน หนึ่ง วันค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะกับการแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ ทั้งหมด เจ็ด รหัสนะคะ ก็อย่าลืมสมัครให้ครบ ลองสมัครให้ครบทุกรหัสนะคะ อาจจะมีสักหนึ่งรหัสที่คุณสามารถใช้ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ